สวัสดีครับ เรามาดู ม้าสีหมอกคูณสองกันครับ ม้าสีหมอกคูณสอง นี่ผลงานงวดที่แล้วเนาะ นี่เด่นล่าง18มา1นี่ก็ หลัก10หลักหน่วย เห็นไหม กระต่ายขาวงวดที่แล้ว นี่ก็เข้า61อันนี้ให้ล่างไว้บน ให้บนไปล่าง แล้วก็ล่างไว้ ที่แล้วไม่เคยเข้ามั้ง แล้ววิ่ง8งวดที่แล้วนะ แล้วก็นี่2เลขเข้าไปที่61นี่บน8ที่ขับ1มา16เลย นี่ล่างงวดที่แล้ว นี่บนงวดที่แล้ว8เกือบจะถูกโต๊ดเนี่ย
เลิกการนะฮะ
นี่ ก็
ฮะมาแก้ไปได้เลิกนึกอ่ะ
61 นี่ให้บนไม่ออก ไม่ออกล่าง
อ๋อเลิกเลยมอง
ข้างล่างไม่บน
เออเอาของเข้ามาไปเลิกการแล้วมีโอขึ้นมา
นี่เข้า
ค่ะ
สิงห์ทองคำ
อ่ะเลิกการเล่นแค่ แม่ถูกมานะว่าเธอกี่เป็นขัง เป็นขังกับเที่ยวเนี่ยป้า
นี่ มาดู ของงวดนี้ ของงวดใหม่
แม่แก
นะ
ไม่เป็นสาวที่แต่โหยมันผ่านไปอ่ะ
ลือลั่นสนั่นเมือง ลือลั่นสนั่นเมือง
เป็นข่าวเหรอ เจ้าพี่ถามหอยนี่
ถ้าวิ่งไม่เข้านี่เซียนเจ้ามือ0นี่เน้นไว้9 อ่ะ
เห็นอยู่ต้องกันมาแต่หาว่าไงไปข่าวของยังคิดเลยเนาะที่เราถามหอยนี่ก็
ล่าง
ชอบน้ำยาหยอก
คนรวยโชค27บน
ว่าก็ว่า
59ล่าง
โอ้เฮ็ดที่น้องขึ้นนะวัดก็ต้องเลย เออ ติดต่อขึ้นมันหน่อย
เน้นนี่นะ
ฮะ อืม
กระต่ายขาว
ว่าให้หลานมาฝากให้เฮ็ดไป
หรือว่ามันจะมา 40ก็ไม่รู้นี่
วัด อ๋อ อืม
93 95เนี่ย
ถ้ามันก็ตกเรื่องไทยแทงมันเป็นปีกตั้ง
นี่ก็เดินไปที่9
โอ้ อืม อืม มันเป็นปีกนั่นต้านแทนก็ยาว มันเปลี่ยนก็ต้อง เวลา
คือ
ก็เฮาก็ตกลืนกันไปยาวเฮาเลย
ใบตรวจม่วงเนี่ยงวดที่แล้วเข้านะงวดที่แล้ว มันเข้านี่ เห็นไหม
ก็เหลียวนั่นหันเข้าก็อย่างนี้
งวดที่แล้ว
ว่าตีไม้สตีเล่นตัวออกน้องก็เลยให้เราว่า
นี่306
มาลายปีนี้มันสุดแก้มน้ำมันนะมาเฮ็ดตะเกินสันคัดกันนั่นแน่แน่
306 นี่ล่าง
เนี่ยคนไทยกันห่างกันนั่นมันมาลายเฮ้ยปีนี้ มันเบิดทุกปีกันน่ะ เอาในปากวัด
มาดูหน้านี้กัน
มันสบายซ่อนกันคนใส่หมวกกันน็อกคนใส่หมวกกันน็อกนี้แบบทีมนี่หางทีมอะไร
เลขแม่นชัวร์
โอ้กองปากตั้ง
มาวิ่ง
ปีนี้มันปากตั้งเสีย
สองเลขงวดนี้ก็
นั่น คน
6มาไหม
นี้ไปกับที่เลยขับรถ ปากมันก็คนละพันคนละหมื่นก็หัวเก๋ไว้ที่นี่ปีนี้นะ
บน 9
ออกข่าวออกก็เยอะ ยัง น้องเลย เลยเจ้าเลยให้นวลน้องเตียว กัน เมียมา เนาะ สอง
ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนงวดที่แล้วไม่เข้า ตัวทีก็ตัวที
อยาก ทำก็เลย
04
ก็มันก็เป็นหาง
วันนี้ชอบนะ 04นะ
กินที่ห้องเฮา มันกิน
04 94
กินหางซื้อมาแต่ที่ห้องกินเฮ็ดกินจัง เกี่ยวที่ห้องก็ดี
กล้าท้าพิสูจน์
ตัว มีนะเจ้า
โชคทวีคูณ
ตัว
โชคคูณทวี
มันคือผมก็จะเป็นที่ทำได้ สีมาลาย ก็แก้มไหนตั้ง แล้วพ่อแม่ไม่เฮ็ดแต่ให้กับว่า มาเยี่ยง คนไทยหากินให้มีมามาก็เลี้ยงมาล่าเรื่องนานต่าง มันใจไม่ดูไม่เท่าไหน
นี่ไปเลย
มันก็ไม่เฮ็ดเท่าเกิดนั่นไม่เท่า มันว่าก็เฮ็ดถึงเองก็
ยอดภูตะ
อันนั้นก็อุสารก็ไม่เท่าหลานเขาก็ไม่เท่าหลานน้องไม่เท่าเคยเขานั้นไปตั้งก็เอาเงินที่บางก้านนี่
ยอดภูตะ รวยระเบิด เลขทรงพลัง
เออ
กระต่ายทอง
ไปตั้งก็เอาเงินสามก็ ไปตั้งก็ไปตั้งมา
เลขทองคำเลขทองคำงวดที่แล้วเข้านะ
พอไม่น้องว่า น้องว่า ก็ซื้อขโมยหวังว่า
มาดูนี่กันนี่
ความว่า
อันนี้ก็
ไป หา
ตั้งแต่ติดตามมาหลุดไปงวดหนึ่ง
ก็ แล้วก็เหมือนกันหา
งวดออก00ที่เหลือก็เข้าทุกงวดนะ
แล้วก็
3 4 6 0
อันใจมันแห้งมันใจเชิงชิงหาซองนะ อันแล้วก็ตี แต่ก้างเขาคนทาแทงก็เหมือนกันห้าง
ล็อกพารวย
ใส่สองไฟอย่างเงี้ยฮะก็เหลือนนามาจะเฮ็ดแทง ตากันในข้าวของด่าสูงแทง ก็ว่า คนอ้วนเมื่อก็แม่นกากามันงาม ถึงมีวันเมื่อ ก็มีเลย
โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็
อยู่ในกินหวานก็แค่นี้เรียนล่าง
ขอจบเพียงเท่านี้นะ
อยาก
เอสยังไม่มีเวลา เท่าไหร่
ขอให้อยู่ดีกินหวานให้ต้องขอไปได้
มันก็ยังวุ่นวายอยู่ บุมแมลงบุมแมลงงวดที่แล้ว
แม่ข้าวของว่านเขาไปข้าวเพชรสุด
เข้าเต็มๆนะ
เขียวมาแต่ท้องอะไรก็โตเดียวตายค่ะ
นี่ของงวดที่แล้วบุมแมลง
คือกับว่าพ่อแม่ของน้องเขาตาย น้องตื่นเนี่ยใจตื่นมาก ก็พ่อแม่ของน้อง
นี่ก็อย่าลืม
จ้าพ่อพ่อห้ามนักการแน่
นะ
ว่าอ๋อเขาเนี่ยเฮ็ดกันกลางวันนะอ๋อว่า
สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ
เจ้าก็
สวัสดีครับ